ตอนนี้หลายสื่อคอนเฟิร์มแล้วว่า BYD Rever Thailand มีสิทธิ์นำเข้า BYD Atto 3 เป็นคันแรกของบริษัทภายในเดือนกันยายน 2022 นี้ ซึ่งมีอีกกระแสหนึ่งก็บอกมาว่า จริงๆ แล้วคันแรกของ BYD ในไทยอาจจะเป็นรถในตระกูล Ocean Series ที่ไม่ใช่ Atto 3 แต่ของจริงจะเป็นเช่นไรต้องติดตามดูกันก่อน อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ทุกคนก็มุ่งโฟกัสกันที่ BYD Atto 3 เพราะมันเป็น EV SUV ที่ไม่ค่อยมีใครกล้าทำตลาดในไทยสักเท่าไหร่นักในระดับแมส มันก็มีเพียงแค่ MG ZS EV ที่อยู่ในตลาดเมืองไทยเท่านั้น จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมกระแส BYD Atto 3 ถึงมาแรงมากในไทยทั้งที่ยังไม่เปิดตัว ทุกคนสงสัยแล้วสิครับว่า BYD Atto 3 จะเป็น EV SUV ที่มี positioning หรือราคาเป็นอย่างไรถ้าเทียบกับ MG ZS EV งั้นเรามาหาคำตอบกันนะครับ BYD Atto 3 จำหน่ายในจีนชื่อ BYD Yuan Plus เป็น SUV ระดับ Compact C Segment ที่มีความยาวตัวถัง 4,455 มิลลิเมตร หรือยาวกว่า MG ZS EV 100 กว่ามิลลิเมตร เรียกว่ารถคนละระดับกันเลย มีราคาจำหน่ายอยู่ระหว่าง 137,800 หยวนจนถึง 165,800 หยวน หรือราคาท็อปสุดก็ประมาณ 866,000 บาท ส่วน MG ZS EV สเปคเก่าในจีนมีราคาระหว่าง 119,800 จนถึง 149,800 หยวน หรือท็อปสุดราคาประมาณ 783,000 บาท เอาเข้าจริง ราคาจำหน่ายก็ถือว่าไม่แตกต่างกันมากนัก แต่ก็ชัดเจนแล้วว่า BYD Atto 3 เหมือนจะเป็นรถที่เกรดสูงกว่า MG ZS EV ในจีน อย่างน้อย Atto 3 ก็ได้สเปคที่ดีกว่า ขนาดตัวถังก็ใหญ่โตกว่าอย่างเห็นได้ชัด และการออกแบบภายในก็ดูเป็นรถ EV แท้ๆมากกว่า ดังนั้นจึงมีแนวโน้มสูงว่าราคาจำหน่าย BYD Atto 3 ที่จะมาจำหน่ายในไทย อาจจะแพงกว่าราคาปกติของ MG ZS EV รุ่นปี 2022 คือน่าจะแพงกว่า 1,269,000 บาทไม่มากนัก เพราะขนาดราคาที่จีนนั้นใกล้เคียงกันมาก ในไทยก็ควรจะใกล้เคียงกันเช่นกัน แต่ต้องลุ้นว่า Atto 3 หลังหักส่วนลดจากรัฐบาลในไทยจะจำหน่ายราคาเท่าไหร่ อันเนี้ยน่าลุ้นกว่าครับ จุดขายที่ BYD Atto 3 พยายามภูมิใจเสนอก็คือ การมีระยะฐานล้อยาวถึง 2,720 มิลลิเมตร พร้อมแบตเตอรี่ LFP รองรับระยะทางวิ่งได้ไกลสุด 430 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ให้กำลัง 201 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายใน 7.3 วินาที สำหรับสเปคเวอร์ชันภาษาจีนอาจจะหายากสักนิดนึง ดังนั้นเราจึงขอนำเสนอสเปคออสเตรเลียมาเสนอก่อน และแน่นอนว่าสิ่งที่น่าสนใจของ BYD Atto 3 ออสเตรเลียก็คือ มันมีราคาเริ่มต้นถูกกว่า MG ZS EV ที่นั่นเสียอีก เพราะ BYD Atto 3 มีราคาเริ่มต้น 44,790 ดอลลาร์ออสเตรเลีย แต่ MG ZS EV ที่นั่นมีราคาเริ่มต้นถึง 46,900 ดอลลาร์ออสเตรเลีย นั่นเป็นเพราะว่า BYD Atto 3 มีให้เลือกระยะทางวิ่งสูงสุดระหว่าง 320 จนถึง 420 กิโลเมตร ซึ่งรุ่นล่างสุดอาจจะทำราคาได้ดีมากครับ และเมื่อทราบเช่นนั้น อาจจะมีแนวโน้มว่าราคา BYD Atto 3 ในไทย ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ถูกกว่า MG หรือว่าแพงกว่านิดเดียว แต่สเปคดีกว่าแบบชัดเจนเหมือนอย่างที่ขายในออสเตรเลียก็ได้ BYD Atto 3 เวอร์ชันออสเตรเลียค่อนข้างอัดแน่นโดยเฉพาะระบบความปลอดภัยเช่น ถุงลมนิรภัย 7 ใบ ซึ่งใบที่ 7 นั้นเป็นถุงลมนิรภัยตรงกลางระหว่างผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้า เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เพิ่งนำเสนอเช่นกัน ระบบป้องกันการชนด้านหน้า ระบบเตือนการเปลี่ยนเลน ระบบเตือนจุดมุมอับสายตาขณะถอยหลัง พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ เพิ่มความคุ้มค่าด้วยหลังคาพาโนรามิกซันรูฟ หน้าจอสัมผัสตรงกลางขนาด 12.8 นิ้ว สามารถปรับหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน วัสดุหุ้มเบาะเป็นแบบหนัง เบาะนั่งคู่หน้าปรับด้วยไฟฟ้า ระบบชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย ฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าเป็นต้น เท่าที่ดูจากผลรีวิวในออสเตรเลียพบว่า BYD Atto 3 มีจุดเด่นก็คือการออกแบบภายในห้องโดยสารที่กว้างขวาง และแตกต่างจากรถ EV ทั่วไป อาจจะมีดีไซน์ที่ดูเฟี้ยวฟ้าวแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องดนตรีเช่นสายกีตาร์ แต่ข้อเสียก็คือการขับขี่ที่ไม่ค่อยโอเคมากเท่าที่คิด และมีระบบหน้าจอสัมผัสที่ยังไม่สามารถเชื่อมต่อกับ iPhone และ Android ได้ ต้องดู Final Production ของออสเตรเลียหรือเวอร์ชันพวงมาลัยขวาประเทศอื่นว่าจะเป็นอย่างไร และอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ BYD สะดุดขาตัวเองก็คือโรงงาน BYD ที่จีนที่ผลิต Atto 3 พวงมาลัยขวาทำได้แค่เพียง 3,000 คันต่อเดือนเท่านั้น แต่ความต้องการลูกค้าในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์มันมากมายมหาศาลเหลือเกิน จึงทำให้ลูกค้าที่ต้องรอ Atto 3 ต้องรออีกสักระยะใหญ่ และแน่นอนว่าถ้าผลตอบรับในไทยมันดีมาก ลูกค้าอาจจะต้องรอเป็นปีเลยเหมือนกัน ถ้าหากในไทยตั้งราคา BYD Atto 3 ต่ำกว่า MG ZS จริงแล้วก็ ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของตลาดรถ EV มาถึงแน่นอนครับปีนี้ แต่ราคาจะเป็นเช่นไร จำเป็นต้องรอความจริงกันอีกครับ <laughs>